สวัสดีค่ะนะคะคลิปนี้นะคะนีน่าจะมา สอนวิธีการถอนเงินนะคะและรีวิวภายในตัวนะคะเห็นไหมคะทุกท่านนะคะรหัสนี้นะคะได้ค่าแนะนำตรง 1,600 บาทนะคะเพียงระยะเวลาวัน 2 วันนี้เองนะคะและก็ค่า referral นะคะก็คือค่าเลเวลนั่นเองนะคะ311 บาทนะคะและค่า matching นะคะอีก 7 บาทกว่านะคะรวมแล้วนะคะ 1,918 บาทนะคะเรามาดูนะคะวิธีการถอนนะคะเรามาที่ขีด3ขีดนะคะ เสร็จแล้วเรามาที่นะคะ เรามาที่ withdraw นะคะตรงนี้นะคะทุกท่านหรือภาษาไทยว่าถอนนะคะถ้าใครใช้เมนูไทยนะคะอันนี้ใช้เมนูภาษาอังกฤษนะคะกด withdraw นะคะพอมาหน้านี้แล้วนะคะกดคำว่า pay off now นะคะกดไปนะคะแล้วก็นี่เห็นไหมยอดเงินมี 1,918 บาท ใส่เลยนะคะไม่ต้องใส่จุดนะคะ เสร็จแล้วก็กด next นะคะ ไปต่อนะคะทุกท่านและตรงนี้นะคะเราก็ใส่เลยนะคะธนาคารอะไรนะคะเลขที่บัญชีนะคะชื่อสกุลนะคะแล้วก็กด confirm now นะคะ แค่นี้เองนะคะทุกท่านนะคะมันก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะคะก็เสร็จสิ้นเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะการถอนง่ายๆนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ